เขาจะมาคือตัวแท้กูแท้ไปทางไหนเพราะเขาเคยต้มตุ๋นเขา ของกูเอาไปไว้ใส่มันมีแต่ผู้รักแท้เอาสั่งกับเพราะเขาสั่งรักไว้ บอกสั่ง คนมาได้แต่ตัวกูแท้แต่กับเขาสั่งตัวไว้อ๋อ กูจะมาเป็นคนบ้าใบเสียจริตพิษมนุษย์ เป็นคนโรคประสาทดูแต่ตื่นยุบยิบสะดุ้งภาวะ ง่าย เป็นวิคนคิดกับพ่อโทษสุรา รักษาศีลรักษาเจ้าของอะไร ก็รักษาสมบัติเจ้าของเลยสมบัติเจ้าของก็คือศีลเลย สมบัติเจ้าของก็คือทาน สมบัติเจ้าของก็คือภาวนาสมบัติเจ้าของก็คือพุทธธรรมสงฆ์ สมบัติเจ้าของก็คือความประพฤติดี สมบัติคนโจรพม่านคือความประพฤติชั่ว บอกท่านสมบัติทั้งไฟของมัน บอกท่านเอาหรอ หลวงปู่ไปเห็น ในข่าว ญี่ปุ่น ลูกหลาน ทั้งหลาย เนี่ยจะมีจิตใจเสียไปญี่ปุ่นเลยเขาจะให้เขาได้ล้านเขาได้โกรธก็จะไป ไม่จะเข้าไปต้มเท่านั้นล่ะ ผู้ชายเขาก็ต้มเหมือนกันผู้หญิงเขาก็ต้มเหมือนกัน มารัดเนี่ยพิษน้อยเดียวหรือเพราะหรือเขาจะต้มไปจักแล้ว มารัดเนี่ยพิษน้อยเดียวหรือเปล่า ผู้กระโดดหน้าตั้งตายก็มี ผู้ยาผู้ยิ่งกระโดดหน้าตั้งตายก็มี เข้าไปเห็น เข้ากับบนผู้รับหนังสือพิมพ์แล้วเขาเจ้าออกมาเขาเจ้ามาถิ่มให้เข้ามันอ่าน แล้วเขาว่าจะสอนลูกสอนหลานโธ่บ่ได้บ่ได้ ไปบ่ได้บ่ได้ ให้เข้าไปต้มกันทุกคนคนไทยเนี่ยไปต้มกันโยนสาระให้แกงต้มอยู่ ญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้ต้มผู้ใดหรอก คนไทยเขาไปต้มกัน คือจีคือปนกันอยู่ในกรุงเทพนี่แล้วเขามีแต่คนภาคอีสานเอากันเป็นส่วนมาก คนภาคกลางก็มีอยู่เนาะ มีเพื่อกันภาคกลางก็มีเยอะ โลกสงสาร ต้องสร้างความดีมาจะเป็นที่เพิ่งของเจ้าของ ผู้ใดรีบสร้างความดีมาเป็นที่เพิ่งผู้นั้นเป็นคนบ่เป็นคนโง่ ผู้นั้นเป็นคนบ่ประมาท เป็นคนบ่ประมาทชีวิตเจ้าของ ชีวิตเจ้าของไม่ค่า การทำความดีแต่ละวันละวัน การว่าทำความดีแต่ละวันละวันชีวิตเจ้าของกับบ่มีค่า บอกนะ ทำความดีในพระพุทธศาสนาเนี่ย ชีวิตเจ้าของก็ลงไปซื้อ ขณะจิตขณะใจก็ลงไปซื้อมัน ฉะนั้นอยากให้ขณะจิต ขณะใจขณะเวลาวันขึ้นมีค่าเนี่ยก็จะเห็นนะ ชีวิตเจ้าของมีค่าเนี่ยจิตใจเจ้าของมีค่าเนี่ย ยังว่าท่านเป็นคนหมดหวังนะ ยังไม่หวังที่ทำดีได้อยู่เป็นอย่างนี้ คนหมดค่าได้ไหมความว่า บ่มีวิชาที่ได้ทำดีเลยหมดค่า กระโดดหน้าต่างตายอย่างนึง รับแขกบ่ไหว กระโดดหน้าต่างตาย ให้แต่พอกินพอใส่ วิชาก็ดึงไว้นะ เรื่องเขา คำว่ารับแขกกระตีเขียน สัมมน้ำกับ เป็นศิษยาให้เฮ้าเป็นร่องกองก้อยทำ เพิ่งตำรวจกับเพิ่งอะไร มักแท้เฮ้าพูดภาษาเขาว่าเป็นแห้งไปบางไง พูดภาษาอังกฤษว่าเป็นแห้งไปบางไง ชิบเบียอยู่ฝั่งน้ำจะโอ้เอาขานิ่งหาเพิ่นว่า สองสางสตาง มาในมือคอยกำเอาไว้เพิ่นว่า รักษาตัวมันหัวแหวนเพิ่นว่า รักษาสามฝ่ายยังหายสามโทษเพิ่นว่า ปลายตีนปลายมือ ปลายจิตปลายใจ จิตใจสำคัญ คนประพฤติความดี บ่หวังดี เขาเรียกว่า ทำจิตทำใจว่าให้เป็นของมีคุณค่า ทำตัวเนี่ยเป็นของไม่มีค่า ทำตัวเนี่ยเป็นคนไร้สาระ
ก็การ พวกรักษาศีลแปดนี่ ถ้าเป็นเพศผู้หญิงนี่ ถ้ารักษาตลอดชีพมีโอกาสได้เป็นผู้ชายชาติหน้า
เป็นได้ยกขึ้นเขาปรารถนา เขาปรารถนาเป็นได้ นะคะศีลแปดปรารถนาเป็นผู้ชายเป็นได้ เป็นผู้ชายก็เพราะว่าเป็นผู้หญิงก็เพราะว่าปรารถนาให้มันพ้นทุกข์อะไรอย่างนี้มันเป็นอยากเป็นตายอย่างผู้ชายทุกข์คือตายคือเก่าน่ะ เป็นผู้ชายกับทุกข์คือกัน คันผู้อยากเป็นกับแม่นอยู่นะว่า
อยากเป็นอยากเป็นว่าบวชที่ก่อนอย่างขึ้นไว้ได้ตอนในเกิดปีแล้วหลวงปู่
บ่
แล้วคนก็คือ
ผู้หญิงมันก็เข้าสู่พระนิพพานได้คือกันเข้าไป
คือที่หากันนิพพานได้แล้วหลวงปู่
ฮะ
คือที่หากันนิพพานได้
โอ้ยได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้น ไปที่พานได้ทั้งนั้นบ่ซื้อที่นา บ่หาว่าสิมาเปลี่ยนเพศได้เนี่ยเขาสั่นผู้ใดสิไปพระนิพพานมาเปลี่ยนเพศสักคนเด้อพระพุทธเจ้าเขาบ่ได้บอกนะ ว่าหายมาเปลี่ยนเพศแต่ผู้ที่หวังเป็นพระปัจเจกกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น อยากมาเปลี่ยนเพศ เพราะพระปัจเจกกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันต้องเพศผู้ชายเลย มันเพศผู้หญิงเลยขันเฮาบ่จักมาเปลี่ยนเพศมาเป็นพระปัจเจกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮาที่อธิษฐานมากินสมบัติอย่างนั้นผู้ชาย มันเป็นทุกข์ขึ้นที่ตายคือกันซ้ำเดียวกัน ไปสู่พระนิพพานโลดก็จะสิดีตัวเฮา แม่ของพระองค์เจ้า ก็จะไปพร้อมพระศรีอริยเมตไตร มาปรารถนาเป็นแม่พระเจ้าหาพระองค์เนี่ย เป็นมาแล้วชี้พระองค์แล้วเป็นแม่พระเจ้า เนื่องแต่พระ ศรีอริยเมตไตรที่มาเป็นแม่พระศรีอริยเมตไตรเองแหละครับ เขาสู่พระนิพพานพร้อม พระศรีอริยเมตไตรและศาสตร์นั่นศาสตร์เดียวกันกับลูกใต้ นี่แหละ ก็จ้างมันไว้อยู่น้ำนี่แหละ จ้างให้มันอยู่น้ำ นั่นอ่ะนั่นอันนี้ยัง เพิ่มธาตุน้ำจ้างให้ธาตุจ้างให้มันอยู่น้ำ คือเรียกน้อยละร่างกายอ่อยอยู่บ่มีกระเว้นขึ้น เนื้อหนาวเอาน้ำให้กินหิวข้าวเอาข้าวให้กิน หมูห่อนั้น กินมือละเทือ พอขอเขา หมูตัวหนึ่งสองเทือสามเทือ ผู้ถือศีลห้าถือศีลแปดกันสันสองเทือได้อยู่กินสองเทือได้อยู่สองกับเที่ยงซะบายก็จะกิน ผู้ถือศีลแปดล้างปากให้มันดี อย่าให้ไม่กินอาหาร ขันไม่กินอาหารเยอะ ถ้าไปกินน้ำเนี่ยมาแรงนะ มันเป็นอาบัติศีลแปดมันดางมันพลอย เพราะศีลคอเนี่ยคอวิกาและโพ่เนี่ย ฉันอาหารในเวลาวิกาเนี่ยเป็นพิคบทคือ มันไม่เจตนาเนี่ย เป็นอจิตตกะ เคยภาวนาเนี่ยจับอันนั้นแหละ ศีลมันไปร่วมอยู่บนภาวนาเนี่ยของภาวนา ธาตุมันก็ร่วมอยู่บนภาวนาเนี่ยของภาวนา สมาธิมันก็ร่วมอยู่บนเท้าภาวนาเท้าภาวนา ศีลมันก็ร่วมอยู่บนเท้าภาวนานะเท้าภาวนาธาตุมันก็ร่วมอยู่หัน มันเป็นร่วมมาละ ร่วมอยู่บนเท้าเพลงภาวนาอยู่ ผลของมันเหตุของมันอะไรผลของมันอะไรมันร่วมอยู่หัน พระพุทธเจ้าทั้งหลายกับร่วมอยู่หันพระธรรมทั้งหลายกับร่วมอยู่หัน พระอริยสงฆ์ทั้งหลายกับร่วมอยู่หัน มรรคผลนิพพานทั้งหลายกับร่วมอยู่บนเท้าภาวนา บอกสั่งอรรถว่า มันเท้าเพ่งด้วยมันเท้ากำหนดอยู่ คือกำหนดลมหายใจเข้าออกลมกระทบบันไหน ก็ตั้งไว้ว่าหันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่บนหันบนด้วยบนสติกับสัมปชัญญะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รสชาติของธรรมะขยบนกับสติกับสัมปชัญญะมันรู้ตัวหัน รสชาติของธรรมะ ลมหายใจเข้าออกนี่กายเจริญดีแล้วกายและจิตของท่านผู้นั้นก็ไม่หวั่นไหวพระพุทธเจ้า ตู้มันสิว่าสิคนบ่ใครภาวนา นี่ยัง ยังหัวพ่องยี่เหงือกไปว่า นี่ยังตกตู้ลงสี่รนคน ห่างเหินจากภาวนาเป็นว่า ตัวเคยเป็นเพียง มันหัวเราะพระอาจารย์เนตรเว้นในน้ำท่าน พระอาจารย์เนตรเล่าให้ฟัง เดินกลมไปดีๆว่าท่านหาตะคดเอวพระพาตะคดไหมว่าท่าน พอลุดลงมาแล้วก็เต้นลงว่าท่านว่ามันเจ้าแข็งว่าท่าน ตัวแล้วไปหัวเนี่ยหัวเราะเพิ่นว่าโดนเปลี่ยนอีกละตัวอะไร แต่นั้นมากับพวกเป็นเกียร์ดอก หาตะคดเอวไหมมันจากมือเนี่ย นะไปย่างไปมา ว่าได้ผูกเงี้ยไพ่รอดเนี่ย ผูกทบม้วนอะไรคือ ผูกทบไว้ มันรุดลงที่รุดลงเกี่ยวขาที่บ้านเนี่ย เต้นดงเลยเว้ย เราเป็นงูเกี่ยวขา ตัวเขาเป็นเท่านึงเป็นนักตัวหัวเราะเพิ่นนั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาเป็นดอกเดี๋ยวนี้ เอาแล้วเนาะวันนี้เนาะที่เขาแบบเหยียดขาจะเบิดกันเนาะ คนประพฤติความดี บ่หวังดี เขาเรียกว่า ทำจิตทำใจว่าให้เป็นของมีคุณค่า ทำตัวเนี่ยเป็นของไม่มีค่า ทำตัวเนี่ยเป็นคนไร้สาระ
ก็การ พวกรักษาศีลแปดนี่ ถ้าเป็นเพศผู้หญิงนี่ ถ้ารักษาตลอดชีพมีโอกาสจะเป็นผู้ชายชาติหน้า
เป็นได้ยกขึ้นเขาปรารถนา เขาปรารถนาเป็นได้ นะคะศีลแปดปรารถนาเป็นผู้ชายเป็นได้ เป็นผู้ชายก็บอกว่าเป็นผู้หญิงก็บอกว่าปรารถนาให้มันพ้นทุกข์อะไรอย่างนี้มันเป็นอยากเป็นตายอย่างผู้ชายทุกข์คือตายคือเก่าน่ะ เป็นผู้ชายกับทุกข์คือกัน คันผู้อยากเป็นกับแม่นอยู่เนาะ
อยากเป็นอยากเป็นว่าบวชที่ก่อนอย่างขึ้นไว้ได้ตอนเกิดปีแล้วหลวงปู่
บ่
แล้วคนก็คือ
ผู้หญิงมันก็เข้าสู่พระนิพพานได้คือกันเข้าไป
คือที่ถากันนิพพานไหนแล้วหลวงปู่
ฮะ
คือที่ถากันนิพพานไหน
โอ้ยได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้น ไปที่พานได้ทั้งนั้นบ่ซื้อหนา บ่หาว่าสิมาเปลี่ยนเพศได้เนี่ยเขาสั่นผู้ใดสิไปพระนิพพานมาเปลี่ยนเพศสักคนเด้อพระพุทธเจ้าก็บ่ได้บอกนะ ว่าหายมาเปลี่ยนเพศแต่ผู้ที่หวังเป็นพระปัจเจกกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น อยากมาเปลี่ยนเพศ เพราะพระปัจเจกกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันต้องเพศผู้ชายเลย มันเพศผู้หญิงเลยขันเฮาบ่จากมาเปลี่ยนเพศมาเป็นพระปัจเจกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮาที่อธิษฐานมากินสมบัติอย่างนั้นผู้ชาย มันเป็นทุกข์ขึ้นที่ตายคือกันจำเดียวกัน ไปสู่พระนิพพานโลดก็จะดีตัวเฮา แม่ของพระองค์เจ้า ก็จะไปพร้อมพระศรีอริยเมตไตร มาปรารถนาเป็นแม่พระเจ้าหาพระองค์เนี่ย เป็นมาแล้วชี้พระองค์แล้วเป็นแม่พระเจ้า เนื่องจากพระ ศรีอริยเมตไตรที่มาเป็นแม่พระศรีอริยเมตไตรเองแหละครับ เขาสู่พระนิพพานพร้อม พระศรีอริยเมตไตรและศาสตร์นั่นศาสตร์เดียวกันกับลูกได้ นี่แหละ ก็จ้างมันไว้อยู่น้ำนี่แหละ จ้างให้มันอยู่น้ำ สันอันสันอันนี้ยัง เพิ่มธาตุน้ำจ้างให้ธาตุจ้างให้มันอยู่น้ำ คือเรียกน้อยแล้วร่างกายอ่อยอยู่บ่มีกระเว้นขึ้น เนื้อหนาวเอาน้ำให้กินหิวข้าวเอาข้าวให้กิน หมูห่อนั้น กินมือละเทือ มาขอเขา หมูตัวหนึ่งสองเทือสามเทือ ผู้ถือศีลห้าถือศีลแปดกันสันสองเทือได้อยู่กินสองเทือได้อยู่สองคนเที่ยงซะบายก็จะกิน ผู้ถือศีลแปดล้างปากให้มันดี อย่าให้ไม่กินอาหาร ขันไม่กินอาหารเยอะ ถ้าไปกินน้ำเนี่ยมาแรงนะ มันเป็นอาบัติศีลแปดมันดางมันพลอย เพราะศีลคอเนี่ยพอวิกาและโพ่เนี่ย ฉันอาหารในเวลาวิกาเนี่ยเป็นพิคบทที่ มันไม่เจตนาเนี่ย เป็นอากิตกะ เคยภาวนาเนี่ยจับอันนั้นแหละ ศีลมันไปร่วมอยู่บนภาวนาย่ำของภาวนา ธาตุมันก็ร่วมอยู่บนภาวนาย่ำของภาวนา สมาธิมันก็ร่วมอยู่บนเท้าภาวนาเท้าภาวนา ศีลมันก็ร่วมอยู่บนเท้าภาวนานะเท้าภาวนาธาตุมันก็ร่วมอยู่หัน มันเป็นร่วมมาหลัก ร่วมอยู่บนเท้าเพลงภาวนาอยู่ ผลของมันเหตุของมันอะไรผลของมันอะไรมาร่วมอยู่หัน พระพุทธเจ้าทั้งหลายกับมาร่วมอยู่หันพระธรรมทั้งหลายกับมาร่วมอยู่หัน พระอริยสงฆ์ทั้งหลายกับมาร่วมอยู่หัน มรรคผลนิพพานทั้งหลายกับมาร่วมอยู่บนเท้าภาวนา บอกสั่งอรรถว่า มันเท้าเพ่งด้วยมันเท้ากำหนดอยู่ คือกำหนดลมหายใจเข้าออกลมกระทบบันไหน ก็ตั้งไว้ว่าหันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่บนหันบนอยู่บนสติกับสัมปชัญญะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รสชาติของธรรมะก็อยู่บนกับสติกับสัมปชัญญะมันรู้ตัวหัน รสชาติของธรรมะ ลมหายใจเข้าออกนี่กายเจริญดีแล้วกายและจิตของท่านผู้นั้นก็ไม่หวั่นไหวพระพุทธเจ้า ตู้มันเห็นว่าผิดคนบ่ใครภาวนา นี่ยัง ยังหัวพ่องยี่เหงือกไปว่า นี่ยังตกตู้ลงสี่รนคน ห่างเหินจากภาวนาเป็นว่า ตัวเคยเป็นจน มันหัวเราะพระอาจารย์เนตรเว้นในน้ำท่าน พระอาจารย์เนตรรอให้ฟัง เดินกลมไปดีๆว่าท่านหาตะคดเอวพระพาตะคดไหมว่าท่าน พอลุดลงมาแล้วพอเต้นลงมาท่านว่ามันเจ้าแข็งว่าท่าน ตัวแล้วไปหัวเนี่ยหัวเราะเพิ่นว่าโดนไปเปลี่ยนอีกละตัวอะไร แต่นั้นมากับพวกเป็นเกียร์ดอก หาตะคดเอวไหมมันจากมือเนี่ย นะไปย่างไปมา ว่าได้ผูกเงี้ยไพ่รอดเนี่ย ผูกทบมั่วอะไรคือ ผูกทบไว้ มันรุดลงที่รุดลงเกี่ยวขาที่บ้านเนี่ย ติดลงแล้วเว้ย มันงูเกี่ยวขา ตัวเขาเป็นเท่านึงเป็นนักตัวหัวเราะเพิ่นฮะเดี๋ยวนี้เขาเป็นดอกเดี๋ยวนี้ เอาแล้วเนาะวันนี้เนาะที่เขาแบบเบียดขาจะเบิดกันเนาะ
ให้พระอริยสงฆ์เจ้าขี่รถเหี่ยวรถเหยียบย่ำทมน้ำลายพายน้ำมูกใส่อยู่ทุกเมื่อบ่มีประมาณตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารอยู่ทุกเมื่อบ่มีประมาณก็ขาดเถิน นั่นก็วัดเท่านั้นการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็บ่หาถึงแต่ว่า ภาษาบาลีภาษามคธอย่างหรอก เอาภาษาไทยเฮาเนี่ยภาษาใจเฮาเนี่ยล่ะ คักปัญญัง อันนั้นว่าเป็นระเบียบซื่อหรอกทุติตติทุติยัมปิตติยัมปิบ่ว่าที่ทุติตติยัมปีแล้ว สิถึงอยู่ทุกเมื่อพุ่น ว่ามันถึงสามเทื่อเท่านั้นเด้ ถึงอยู่ทุกเมื่อแล้วเรื่องได้เรื่องได้ก็ได้ผูกขาดจองขาดของสั่น อันว่าเพื่อเป็นระเบียบไว้ในสังคมเพื่อให้มันแล้วง่ายซื่อหรอก ภาษามันก็แล้วบ่เปลี่ยนคำว่า ถึงสามเทื่อมันก็บ่เห็นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีสามเทื่อ เฮา ภาวนาเฮาก็บ่ว่าถึงสามเทื่อก็ได้ พุทโธธัมโมก็ร่วมอยู่หันสังโฆก็ร่วมอยู่หันนี่ร่างเขาภาวนาเนี่ย พุทโธแปลว่ารู้ละบาปบำเพ็ญบุญ ธัมโมทรงไว้ซึ่งละบาปบำเพ็ญบุญสังโฆปฏิบัติละบาปบำเพ็ญบุญก็เลยภาวนาแต่พุทโธนำอยู่อันนั้นก็ถือคือกันอันนั้นด้านนั้นด้านภาวนาอันนั้น ด้านขยายออกเขาก็ว่าพิสดารถ้าบอกว่าพิสดารเขาก็ว่าย่อก็บ่เป็นหยัง ก็มีความหมายอันเดียวกัน คือเขาว่าเคยเห็นหน้าเห็นตากันนี่ละ เคยเห็นหน้าเห็นตากันบ่ฉันเคยเห็นอยู่ฉัน ก็เคยเห็นหน้าทั้งหน้าทั้งตาทั้งแก้มทางมพันหน้าไปหลายคือ ทั้งจมูกกูน่ะเห็นกัน เคยเห็นหน้ากันอยู่ฉันสันไหนคือกันถ้าว่าพุทโธธัมโมกับแลนยุ่มมาใส่กันมันเป็นเสือกสามเกี่ยวพุทโธธัมโมสังโฆ เฮาสิว่าสามเทื่อเฮาก็บ่สงสัยเฮาสิว่าอย่าเบิดมือเฮาก็บ่สงสัยเฮาสิอ่านจนจบพระไตรปิฎกเฮาก็บ่สงสัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จักเทื่อ เฮาสิอ่านตั้งแต่น้อยๆพุทโธธัมโมสังโฆเท่านั้นเฮาก็บ่สงสัยในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จักเทื่อสิระลึกได้บ่ระลึกได้ก็ตามคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นของจริงของมีอยู่ทุกเมื่อบ่มีประมาณ ว่าของสันเอาโลด ไปทางไหนมาทางไหนภาวนาพุทโธ มันมีอันตรายใดๆทั้งสิ้น เจ็บหัวใจมาเลยบ้าง เบื้องต้นพระพุทธศาสนา สอนในธรรมะหาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ เมื่อสอนให้ธรรมะหาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบแล้วก็ สอนให้รีบเร่งปฏิบัติศีลธรรมไว้ในเจ้าของเพื่อให้เป็นที่พึ่งของเจ้าของ จงรีบพากันมีศีลห้าให้บริบูรณ์ ให้ถึงพระโสดาบันซะ เดี๋ยวจะเสียใจในภายหลังพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า พวกที่เรียนเลขเรียนพ้าเรียนบัตรเรียนเบอร์ ยังมาท่านในพิษอบายภูมิได้หันยังเปิดไว้อยู่ ยังเปิดไว้อยู่ ปิดอบายภูมิปิดเหล็กปิดผาปิดบัตรปิดเบือ บ่ถือศาสดาอื่น ถือแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพิงอย่างเดียว ไว้ในหัวใจ เจ็บป่วยมา ก็หายามากินมาสันมาท่ามาพอก หายก็หาย บ่หายก็ยอมตาย มันไปตัวว่าผีตัวนั้นมาเฮ็ดผีตัวนี้มาทำ บ่ฮอนถือเลิกดีย่ามดี วันไหนก็ดีมัดย่ามไหนก็ดีมัดกันเฮาเฮ็ดดี ย่ามทั้งหลายบ่ได้มาดีมาซัวน้ำเฮา ย่ามหัวจิตหัวใจของท่านแต่ละท่านละคน คำว่าย่ามเฮาบ่ดีไว้ท่านผู้เพิ่นเป็นเศรษฐีเพิ่นก็เป็นอยู่ ผู้เพิ่นถึงพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีเพิ่นก็ถึงอยู่คันว่าย่ามบ่ดีไว้ท่าน พวกนั้นก็ลดตำแหน่งว่าเป็นพุทธชนคนหนาซะก่อน คนมีเป็นเศรษฐีก็ว่าเป็นคนจนซะก่อนหอดมือมันดีจึงค่อยเลื่อนขึ้นเป็นเศรษฐี คันมือไหนมันดีพวกตกมรหก ก็ขึ้นมาซะก่อนมือไหนบ่ดีจึงไปตกของแมนบ่ อันนั้นไม่เป็นเรื่องของพราหมณ์ศาสนาพราหมณ์ไม่ใช่หรอกกัน ศาสนาไสยศาสตร์ พระพุทธเจ้าสอนว่าให้ถือมงคลถึงข่าว ให้เชื่อกรรมไม่เชื่อมงคล ไม่แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา บำเพ็ญบุญแต่ในพระพุทธศาสนา ชาวโลกต้องตั้งอยู่ในสมบัติ5ประการ และเว้นจากวิบัติ5ประการซึ่งตรงกันข้ามพระพุทธเจ้าเป็นสอนหมู่เฮา ไผที่ไปสอนดีปานพระพุทธเจ้ามันจะไม่บ่ ในไตรโลกธาตุเฮาเล่มกลางเพิ่นจะซื้อดอกหมู่เฮา มีแต่เอามาปฏิบัติเอาซื่อเพิ่นลงทุนลงแห้งสร้างบารมีมา เสียสงไขยแสนมหากัป เพื่อจะขนลือหมู่เฮาออกจากวัฏสงสารตามสติกำลังของตน เพิ่นเอามรดกให้หมู่เฮา เพราะอยากได้หลายก็เอาหลายเพราะอยากได้น้อยก็เอาน้อยมดว่าเป็นมันคือปันให้ปันหน้า เฮาปันให้ปันหน้าให้กันเนี่ยคันเอาหลายไปหลายกับมุกผู้อื่นบ่ได้อันนั้นบ่ได้ว่าไผมักเท่าใดหิบเอาคันแห้งเจ้าของมี ศรัทธาเจ้าของมีปัญญาเจ้าของมีบ่ได้นัก มันมึนขาล่ะ นั่งโดน ผู้ใด เคยภาวนาพุทโธให้ภาวนาพุทโธ ผู้ใดเคยภาวนาลมหายใจเข้าออกให้ภาวนาลมหายใจเข้าออก ผู้ใดเคยภาวนาความตายให้ภาวนาความตายพร้อมกับลมหายใจเข้าออก พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ระลึกความถึงความตายนี่ระลึกพร้อมทุกลมหายใจเข้าออกเพียงได้บุญหลาย พระอานนท์ระลึกถึงความตายมื้อละ100 ครั้ง พระพุทธเจ้าว่าเอ้ยมันยังประมาททุอานนท์เลยว่าท่าน ระลึกถึง ทุกลมหายใจเข้าออกจังได้บุญหลาย ผู้พิจารณาของทุกข์กับพิจารณาเห็นพร้อมกับลมหายใจเข้าออกผู้พิจารณาอนิจจังเขาเห็นให้มันพิจารณาพร้อมกับลมหายใจเข้าออกผู้พิจารณา อนัตตาอันว่ามันสัตว์ว่ามันบุคคลก็เห็นพร้อมกับลมหายใจเข้าออก ผู้พิจารณาธาตุดินน้ำไฟลมเป็นทักว่าดินว่าน้ำว่าไฟว่าลมมัน ก็เห็นพร้อมทุกลมหายใจเข้าออกเพราะ มันจังบ่เป็นวาวเสือกขาด มันจังบ่ปลิวไปตามลม ลมตีมากบ่ ลมตีมากคอมันหัก คอมันหักคอมันสื่อบ่ถือ สื่อคอมัน สื่อคอไปพลอยโพดมันอะไรหัก กำลังทิศทายใหม่ ขอรับขอซับมัน สังขารเกิดขึ้นมาแล้วก็แปรปรวนและแตกสลายเลยยังมาท่านในแล้วคักกระเพาไปซึ่งหนาเนี่ย สอมแซมอยู่ทุกวันทุกวันถ้ากลละกายกับสอมแซมอยู่ทุกวัน สอมแซมเข่าสอมแซมน้ำ สอมแซมดิน สอมแซมไฟ ห่มผ้าก็เรียกว่า เพิ่มธาตุไฟ กินเขาก็เรียกว่าเพิ่มธาตุดิน กินน้ำก็เรียกว่าเพิ่มธาตุน้ำ